วันนี้ก็ได้นั่งฟังอยู่ด้วยก็มีหลายประเด็นนะครับที่ได้ฝากทางกรมนะครับไปหาคำตอบนะครับ ก็ในหลายๆคำตอบเนี่ยเชื่อว่าพรุ่งนี้น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ พรุ่งนี้ทางกรมเนี่ยจะมีการประชุมในเรื่องของการเตรียมการตรงนี้โดยเฉพาะด้วยนะครับแล้วก็หลังจากการประชุมเนี่ยผมก็คงจะ นำมาเรียนให้ทราบได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ประเด็นที่ ชัดเจนที่ต้องการคำตอบแน่นอนเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการแบ่งความเสียหาย ระหว่าง เสียหายปานกลางกับเสียหายมากเนี่ยแบ่งยังไง นะครับซึ่ง ผมนำมาเรียนให้ทราบพรุ่งนี้นะครับเมื่อมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ มีการคุยกันวันนี้ค่อนข้างมากในเรื่องของข้อมูล โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับการเงินนะครับที่จะปรากฏในรายงานว่าจะเชื่อถือได้มากแค่ไหนนะครับซึ่งท่านซึ่งเป็นที่ปรึกษาที่เข้าไปเนี่ยก็จะค่อนข้างเป็นห่วงนะครับว่าเวลาเขียนรายงานออกมาแล้วเนี่ย นะครับถ้าเขียนตรงไปตรงมาเกินไปอาจจะนะครับไม่ดีกับใครบางคนนะครับหรือยังไงนะครับแม้กระทั่งตัวท่านเองเนี่ยนะครับผู้ประกอบการอาจจะไม่ชอบในบางเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเท่าที่ผมจับประเด็นได้เนี่ย นะครับก็คงจะ เป็นการดีที่ท่านที่ปรึกษาที่เข้าไปเนี่ยสามารถที่จะวิเคราะห์ การเงินใน scenario ต่างๆได้นะครับซึ่งอันนี้สามารถวิเคราะห์ได้หลาย scenario นะครับอันนี้ต้องบอกว่าอยู่ที่ความสามารถของแต่ละท่านแล้วล่ะครับว่าจะวิเคราะห์ได้มากและก็เร็วแค่ไหน นะครับแสดงว่าต้องเป็นคนที่เคยวิเคราะห์มาก่อนแล้วนะครับ ถ้าท่านวิเคราะห์ได้หลาย scenario นะครับอันนี้ผู้ประกอบการได้ประโยชน์แน่นอนนะครับท่านไม่จำเป็นต้องส่งทุก scenario เข้ามาใน report ใช่ไหมครับ นะครับเวลาที่ส่ง scenario เข้ามาเนี่ยก็คือ ตกลงกับผู้ประกอบการให้ดีครับว่าอยากจะส่ง ประมาณไหนนะครับเพราะว่าอะไรครับมีทั้งผู้ประกอบการที่ต้องการที่จะขอกู้เงินและก็ไม่ต้องการที่จะขอกู้เงินนะครับรวมถึงท่านที่กลัวเรื่องภาษีนะครับผมเรียนให้ทราบว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ย ข้อมูลที่ส่งมาที่กรมเนี่ยยังไม่เคยมีปัญหาเรื่องภาษีนะครับว่า หน่วยงานที่ดูแลภาษีจะตามมาดูแล้วเอาไปเป็นหลักฐานอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นข้อมูลที่เกิดจากการประมาณการเท่านั้นนะครับไม่ใช่ของจริงนะครับ นะฮะ แล้วก็เป็นข้อมูลที่มีเงื่อนไขมากมายนะครับอย่างที่เมื่อกี้ท่านวิทยากรท่านบอกไปแล้วนะครับว่าเงื่อนไขอันนี้ไอ้นู่นก็สมมุติไอ้นี่ก็สมมุตินะครับแล้วก็ไอ้นู่นก็เจ๊งไอ้นี่ก็เจ๊งอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับมีเงื่อนไขเยอะแยะนะครับ นั้นผมว่าพยายามอธิบายให้ผู้ประกอบการเข้าใจนะครับว่า เราเข้าไปในฐานะของ คนที่ไปช่วยนะครับถึงแม้ว่าจะทำงานให้กับหน่วยงานของรัฐนะครับแต่ เราไม่เคยมีปัญหาเรื่องของภาษีนะครับ กับที่ผู้ประกอบการได้รับบริการจากเราแล้วจะมีเรื่องของภาษีภายหลังนะครับอันนี้ขอให้สบายใจได้นะครับแล้วก็ ท่านอาจจะต้องพยายามสร้างความมั่นใจให้กับผู้ประกอบการก่อนหน้านั้นด้วยนะครับซึ่งพรุ่งนี้ก็คงจะมีเรื่องของ soft skill เข้ามาช่วยนะครับ แน่นอนครับถ้าเกิดเข้าอยู่ๆเข้าไปถามว่า ยอดขายคุณเป็นเท่าไหร่แล้วอีก3เดือนจะเป็นยังไงนะครับ ก็คงไม่มีใครอยากบอกนะครับแต่ว่าการเข้าไปครั้งแรกหลังจากประสบภัยใช่ไหมครับก็เหมือนกับหมอใช่ไหมครับ หมอเจอคนไข้เนี่ยยังไงก็ต้องหาทางให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์กับคนไข้ให้ได้ ใช่ไหมครับ งั้นพอคนไข้เริ่มไว้ใจแล้วเนี่ยนะครับ ก็เต็มใจที่จะเปิดเผยข้อมูลสุขภาพตัวเองได้มากขึ้นนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่ผมคิดว่าทุกท่านครับก็มีอยู่มากบ้างน้อยบ้างนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่ลืมไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านจะได้ข้อมูลจากผู้ประกอบการได้น่าเชื่อถือแค่ไหนนะครับก็อยู่ที่ลีลาของท่านด้วยส่วนหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้น ผมอาจจะแนะนำง่ายๆว่าภารกิจของเราไม่ใช่การเข้าไปเอาข้อมูลนะครับ อันดับแรกนะครับที่เข้าไปเราต้องทำให้ได้คือช่วยเขาให้ได้นะครับแต่ว่าก็มีการ ถกเถียงกันวันนี้ว่าช่วยแค่ไหนนะครับในเมื่อเดี๋ยวอาชีวะก็เข้าไปช่วยอยู่แล้วอาจจะมีทหารเข้าไปช่วยอยู่อีกนะครับแล้วตกลงเราไปทำอะไรนะครับ อันนี้ก็ ต้องเรียนว่าก็ต้องเป็นลีลาของท่านแล้วครับว่าจะไปทำอะไรแต่ท่านเข้าไปท่านต้องมีมูลค่าเพิ่มใช่ไหมครับ จะเข้าไป1วันหรือ2วันท่านต้องมีมูลค่าเพิ่มให้ได้ไม่ใช่เข้าไปเขียนรายงานไอ้ที่คนอื่นทำไว้หมดแล้วนะครับแล้วอย่างนั้นก็คือไม่มีมูลค่าเพิ่มไม่มีประโยชน์นั้นผมเองผมไม่สามารถฟันธงได้ว่าเข้าไปแล้วทำแค่ไหนนะครับแต่เข้าไปเหมือนกับหมอที่เจอคนไข้นะครับยังไงก็ต้อง ให้ประโยชน์กับคนไข้ให้เจอนะครับบางรายก็อาจจะให้ในระดับที่แตกต่างกันนะครับในแต่ละรายก็คงจะไม่เหมือนกันนะครับทางกรมก็คงจะไม่ได้คาดคั้นว่าจะต้องทำให้ได้เท่านั้นเท่านี้หมดทุกรายนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เราก็คงทราบว่า เป็นการเข้าไปในระยะแค่1วันหรือ2วันแค่นั้นเอง นะครับ อันนี้ก็ แต่ที่สำคัญนะครับที่สำคัญก็คือรายงานต้องชัดว่าเราเข้าไปทำอะไรให้เขานะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกรายนะครับผมเรียนแบบนี้เราเข้าไปทำอะไรให้เขาแล้ว หลังจากที่เราออกมาแล้วเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรต่อนะครับอาจจะไม่ได้ยืดยาวเป็นปี2ปี3ปีก็ได้ครับแต่ว่าต้องรู้ครับเขาต้องรู้ว่าเขาต้องทำอะไรต่อผมว่านี่เป็นสาระสำคัญนะครับ โดยที่แน่นอนครับเรารู้ว่าขั้นต่อไปเนี่ยถ้าคนที่เสียหายมากนะครับอาจจะมีโอกาสที่จะเข้าระบบของการ ใช้เงินนะครับกู้เงินนะครับซึ่งรัฐบาลอาจจะมีโครงการเข้ามาสนับสนุนภายหลังนะครับอันนี้เราพอที่จะเดาได้ว่าจะมีเรื่องแบบนี้นะได้นะครับในการช่วยเหลือรวมถึงให้คำปรึกษาแนะนำไปเชิงลึกต่อนะครับ ฉะนั้น หลังจากที่เราเดินออกมาครับก็คือมันก็ควรจะเชื่อมโยงนะครับไปต่อได้นะครับว่าจะเป็นการให้คำปรึกษาแนะนำเชิงลึกผู้ประกอบการควรจะรู้ว่าเขาควรจะทำอะไรเตรียมตัวอะไรนะครับหรือแม้ว่าถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะครับเขาควรจะเตรียมตัวอะไรต่อนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตให้เป็นแนวไว้นะครับมีเรื่องที่ผมอยากจะขอทำความเข้าใจนะครับให้ทุกท่านไม่พลาดก็คือในเรื่องของระบบฐานข้อมูลที่เราจำเป็นต้องใช้ นะครับท่านที่สมัครเข้ามาสัมมนาในวันนี้จะเห็นแล้วว่ามีแบบฟอร์ม อีกแบบหนึ่งออนไลน์นะครับสำหรับการสัมมนาในครั้งนี้โดยเฉพาะนะครับปัจจุบันมันคือแบบฟอร์มสมัครของการเป็นที่ปรึกษาเข้าช่วยฟื้นฟูนะครับวิสาหกิจที่ประสบภัยน้ำท่วม นะครับ แสดงว่าตอนนี้ครับใครก็ตามที่มีความประสงค์ที่จะทำงานตรงนี้เนี่ยนะครับเราต้องรบกวนขอแบบฟอร์มตรงนี้ให้สมบูรณ์นะครับ นะผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับเกือบทุกท่านในที่นี้พยายามกรอกแบบฟอร์มให้สมบูรณ์นะครับ เวลากรอกไปเนี่ยท่านจะรู้ว่ามันจะเริ่มแยกเป็น2ทางนะครับทางหนึ่งเป็นเรื่องของวินิจฉัยโดยเฉพาะครับอีกทางหนึ่งเป็นเรื่องของเทคนิควิศวกรรมนะครับซึ่งท่านจะเห็น รายละเอียดนะครับที่ค่อนข้างมากในเรื่องของเทคนิควิศวกรรมนั้นเพราะฉะนั้นถ้าท่านมั่นใจว่าท่านมีความถนัดทางด้านไหนโดยเฉพาะเนี่ย ขอให้พยายามให้ข้อมูลให้มากที่สุด เพราะว่าเราจะใช้ข้อมูลตรงนี้ครับ เป็นตัวที่ คัดเลือกนะครับคนที่จะต้องไปปฏิบัติหน้าที่ต่อนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับ นั้นจะเห็นว่าในเรื่องของอย่างยกตัวอย่างในเรื่องของเทคนิควิศวการเนี่ยจะถามละเอียดเพราะว่ามันจำเป็นต้องรู้นะครับว่าถ้าเข้าไปโรงงานนี้แล้วเนี่ยมันเจอเครื่องจักรแบบนี้เนี่ยใครควรจะทำอะไรได้นะครับอันนี้ก็จะถามค่อนข้างลึกนะครับนั้นมีแบบฟอร์มตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับถ้าท่านคิดว่าที่กรอกไว้ยังไม่ชัดเจนนะครับหรือว่ายังขาดตกบกพร่องกลับไปกรอกซ้ำใหม่ได้ไม่เป็นไรครับเราจะถือเอา ข้อมูลครั้งสุดท้ายที่ท่านกรอกนะครับถือว่าเป็นข้อมูลหลัก นะครับ นั้นท่านที่ยังกรอกแล้วไม่สมบูรณ์ไปกรอกใหม่นะครับหรือแม้กระทั่งท่านที่รู้ว่ามีเพื่อนนะครับที่ยังสนใจที่จะปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ได้เนี่ยนะครับเขาก็ยังสามารถเข้ามากรอกได้นะครับ ตอนนี้ บันทึกภาพนะครับจากการสัมมนาแล้วก็เอกสารต่างๆเนี่ยนะครับก็จะสามารถดาวน์โหลดจากทางเว็บไซต์ได้เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ยังสนใจนะครับก็สามารถเข้ามาศึกษาทางเว็บไซต์ได้นะครับแล้วก็เราก็จะดูคนที่ มีอะไรครับตรงกับงานที่เราได้รับเนี่ยนะครับเราก็จะ ได้เชิญนะครับเข้ามา หารือในการทำงานได้นะครับ ท่านที่คิดว่า อาจจะบางคนอาจจะมีประสบการณ์น้อยหรือว่ากรอกแบบฟอร์มไปแล้วมันดูไม่ดีนะครับอันนี้ก็ ต้องเข้าใจกันนะครับว่า โอเคครับ งานในครั้งนี้เราจำเป็นต้องเลือกคนที่พร้อมที่สุดไปทำงานนะครับก็คงจะไม่ได้ทุกท่านที่ได้ทำนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับ อย่างน้อยท่านก็ได้เรียนรู้นะครับท่านก็ได้เรียนรู้ว่าระบบการทำงานต่างๆเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วจำนวนปริมาณงานเนี่ยมันเยอะมากนะครับผมเองผมยังฟันธงไม่ได้ว่าจริงๆแล้วกรมต้องการใช้ที่ปรึกษาเยอะแค่ไหนนะครับเพราะว่า เรามีเครือข่ายกับทาง หน่วยงานการศึกษาด้วยที่กรมไปทำ MOU เอาไว้ด้วยนะครับ นั้นส่วนหนึ่งก็คือความพร้อมในพื้นที่แต่ละพื้นที่ด้วยนะครับว่าเขามีคนที่พร้อมอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยมากแค่ไหน นะครับถ้าเขามีคนที่พร้อมมากนะครับก็อาจจะไม่ต้องการที่ปรึกษาจากส่วนกลางมากนักนะครับอันนี้เราก็เข้าใจนะครับแล้วปัจจุบันก็คือว่าในขั้นของวินิจฉัยเบื้องต้นเนี่ยทางกรมนะครับจะใช้เจ้าหน้าที่ของกรมเป็นหลักก่อน นะครับจะมีทีมอยู่40ทีมนะครับซึ่งเป็นข้าราชการของกรมทั้งหมดประมาณ200กว่าคน เป็นแกนหลักนะครับนั้นตรงนั้นถ้าเขาไม่พอนะครับยังไงเนี่ยเขาก็จะมาหาพวกเรา นะครับนะ หาพวกเราเนี่ยเขาก็จะมาดูข้อมูลพวกเรานะครับว่า คิดว่าพวกเรามีความพร้อมที่จะไปช่วยเขาในเรื่องไหนบ้างนะครับ แต่ว่านะครับสิ่งที่ที่ปรึกษาควรจะเล็งไว้นั่นคือการช่วยเหลือในเชิงลึกนะครับการให้คำปรึกษาแนะนำในเชิงลึกนะครับซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นภาระหน้าที่ที่ชัดเจนของที่ปรึกษาด้วยนะครับ นั้นอันนี้ก็คือว่า เราเข้ามาตั้งแต่ต้นกระบวนการก็ไม่อยากให้คิดว่าเป็นการเสียเวลาหรืออะไรนะครับเราได้รู้ตั้งแต่ต้นนะครับว่า เราทำอะไรกันบ้างกรมทำอะไรกันบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นขอความกรุณานะครับในเรื่องข้อมูลนะครับแบบฟอร์มออนไลน์ปัจจุบันที่เป็นเรื่องของวิสาหกิจที่ปรึกษาช่วยวิสาหกิจที่ถูกน้ำท่วมโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขหนึ่งครับคือก่อนที่ที่ปรึกษาจะทำงานได้นะครับจะต้องมีข้อมูลโปรไฟล์บนไทย SP นะครับอันนี้คือข้อมูลที่ท่านเข้าไปกรอกนะครับในรหัสสมาชิก5หลักใช่ไหมครับเกือบทุกท่านมีแล้วนะครับรหัสสมาชิก5หลักท่านจะมี5 4อะไรต่างๆเนี่ยครับบางท่านก็จะได้55แต่จะมีรหัสสมาชิก5หลักนะครับเป็น2ตัวเลขปิดหัวท้ายตัวกลางจะเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับ ครับอันนี้ครับทุกท่านต้องมีนะครับแล้วก็ต้องมีข้อมูลที่ครบนะครับเป็นประโยชน์ นะครับในการคัดเลือกที่ปรึกษาเองนะเพราะว่าหน่วยงานที่เข้ามาคัดเลือกเนี่ยนะครับจะต้องดูข้อมูลทั้งสองฐานนี้ นะครับแล้วก็เป็นนโยบายของกรมครับว่าที่ปรึกษาทุกท่านที่ทำงานให้กรมต้องมีเก็บประวัติอยู่บนไทย SP นะครับคือมีสมาชิกรหัสสมาชิก5หลักนี้นะครับแล้วมีข้อมูลที่ ปรับปรุงให้ทันสมัยตลอดเวลา นะครับนั้นก็รบกวนขอใน2ส่วนนี้นะครับ เวลาที่เราดูจากตรงนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ผมมีเรื่องแนะนำนะครับแล้วก็ขอร้องเพียงแค่นี้นะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็คงจะเริ่มในเรื่องของ soft skill นะครับ จากในเรื่องของการวินิจฉัยเองนะครับเทคนิคต่างๆที่เราจะทำไงให้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับในเรื่องของลีลานะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็มีลีลาที่ ไม่เบาไปกับวิทยากรแน่นอนนะครับก็ถือว่าวิทยากรมาเป็นผู้จุดประเด็นนะครับจุดประกายให้แล้วกันนะครับพรุ่งนี้คงจะมีอะไรแลกเปลี่ยนอีกเยอะ นะครับเดี๋ยวทางแล้วก็เป็นช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเริ่มในเรื่องของการเรื่องของด้านเทคนิคด้วยนะครับ นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้พรุ่งนี้ช่วงเช้านะครับเป็นเรื่องของ soft skill ทางด้านการวินิจฉัยนะครับแล้วก็จะต่อด้วย เริ่มจะเป็น soft skill ทางด้านเทคนิคนะครับส่วนวันเสาร์นะครับจะเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างลงไปลึกอีกนิดหนึ่งนะครับเฉพาะในเรื่องเทคนิคโดยเฉพาะเรื่องของวิศวกรรมโดยเฉพาะนะครับซึ่งถ้าท่านคิดว่าท่านมีแรงนะครับมีพื้นฐานพอที่จะ อยากจะมาลองนั่งฟังดูนะครับผมก็อยากจะ เชิญชวนให้มาในวันเสาร์ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดพรุ่งนี้ตอนเย็นนะครับท่านเริ่มรู้ตัวแล้วว่า ไม่หวังเอาดีดีกว่าทางด้านเทคนิควิศวกรรมนะครับอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะก็ไม่บังคับกันแต่ว่าคิดว่าเราไม่ได้ลงลึกมากนะครับไม่ได้ลงลึกมากคิดว่าน่าจะเหมาะกับเกือบทุกท่านนะครับ ครับเดี๋ยวทางMC มีเรื่อง PR ต่อเล็กน้อยครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะเดี๋ยวประชาสัมพันธ์นะคะทั้งในส่วนกลางนะคะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมและทางศูนย์ภาคนะคะเรื่องการตั้งคำถามนะคะที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วว่าถ้าที่ปรึกษาท่านใดมีคำถามสงสัยนะคะที่ไม่สามารถถามได้ในห้องนะคะก็สามารถไปโพสต์คำถามได้บน Facebook นะคะ www.facebook.com นะคะ /thaispd.org นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ www.facebook.com/thaispd.org นะคะสามารถโพสต์ได้นะคะและสำหรับที่ปรึกษาท่านใดนะคะที่สนใจนะคะวิดีโอการสัมมนาในวันนี้นะคะทางสำนักพัฒนาหน่วยบริการอุตสาหกรรมจะ อัปโหลดนะคะเอกสารและวิดีโอการสัมมนาในวันนี้ขึ้นที่เว็บไซต์ thaispd.org นะคะในช่วงเย็นๆหัวค่ำนะคะก็สามารถชมแล้วก็ดาวน์โหลดเอกสารได้ผ่านทางเว็บไซต์ค่ะ